สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ตลาดก็ยืนนะคะ ยัง
ยืนอยู่ฮะเป็นลักษณะของตลาดขาลงก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่วูบ <laughs> ลักษณะตลาดขาลง
ขาลงใช่ก็เป็นแบบนี้นะครับตลาดยังเปลี่ยนเป็นขาขึ้นไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อยู่ใน downtrend
ยังเป็นยัง downtrend อยู่ก็จะเป็นแบบนี้มีอะไรนิดนึงก็
ค่ะ
สลบสลายนะ
สลบสลาย
แกว่งไปแกว่งมา volume ไม่มีนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็คงเป็นเหตุของหุ้นที่เข้าเทรดตัวหนึ่ง BR นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปิด high ไม่ได้
โอ้พรุ่งนี้คงตกหรือเปล่าเนาะ
พอปิด high ไม่ได้เนี่ยมันก็ ต้องมีการไปขายหุ้นตัวนู้นตัวนี้มาชำระนะฮะชำระค่าซื้ออะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะเก่งไหม ค่ะแบบ
เราสังเกตดูเขาจะขายตัวที่มันเพิ่งขึ้นมา ตัวที่กำไรนะฮะ
เออ ค่ะ
ขายทุกตัวที่กำไรเพื่อรักษาไอ้ที่เขาไปติดไปเมื่อเช้าไว้
โอ้โหแต่ไม่ได้เยอะเนาะ
เป็น พวกนักเก็งกำไรเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ ติดหุ้น first day trade
ใช่ใช่
<laughs> เอาซะหน่อย
พอ first day trade มันก็ยังมีความหวังนะว่าพรุ่งนี้มันจะขึ้นนะฮะ
อืม
นั้นเขาก็จะไปเลือกขายหุ้นที่มันกำไรอยู่ในพอร์ตนะฮะ
โอ้โยนกันหมดเมื่อเช้าเปิด
นอน
open ที่เท่าไหร่นะรับกันเละหรือเปล่าเนาะ
ใช่
อ๋อ10.6 บาทก็ไม่ได้เยอะจากตรงนี้เนี่ย
นี้ตลาดมันก็ไม่มีกำลังอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
มันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละมันไม่ได้เป็นเฉพาะเรามันเป็นทั้งนะฮะ
ค่ะค่ะ
ที่เป็นเทรนด์แบบเรามันก็จะเป็นเงียบไปหมดเลยนะฮะ
เงียบกันหมด รอกรีซรออเมริกา
ไม่รู้รออะไรกันแล้วแต่จะอ้าง
ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ที่จีน
นะฮะ
จีนนี่ตัวเลขเขาบอกเศรษฐกิจดีแล้วนะ แต่ตลาด
อ๋อดีเร็วมากนะเขาก็ดีของเขาดีกว่าเรานะเขาโตตั้ง 7%
อ่าแต่ก็ไม่ได้
แต่ปัญหามันก็เกิดจากตลาดหุ้นที่มันขึ้นเร็วมากนะขึ้นจาก
ค่ะ
2,000 3,000 ไป 5,000 กว่าเวลาแค่6 เดือนแล้วตลาดใหญ่มากมันก็ผันผวนอยู่แล้วล่ะ
อ๋อโอ้
ทุกคนก็ take profit อยู่แล้วล่ะใช่ไหมเพราะมันเป็นเงินใหญ่มากเงินก้อนใหญ่มากนะฮะ
ค่ะค่ะ เยอะ
ก็แล้วแต่จะอ้างกันว่าคนนู้นคนนี้ก็เห็นบอกจอร์จโซลอสลากขึ้นไปแล้วไปทุบเลยเหรอมันก็แล้วแต่จะพูดกันไปนะฮะ แต่ตลาดจีนที่ขึ้นรอบนี้มัน ก็น่าขายใส่อยู่แล้วอะ
ค่ะ
มันน่าหมั่นไส้อะ
อืม
ขึ้นเป็น V shape ขึ้นไปเลยนะฮะ
อ๋อ
มันก็ต้องโดนขายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ แล้วเป็น V กลับมาเหมือนเดิม
ก็ต้อง V ไปก็ V กลับ
V
มันได้เร็วอะนะฮะมันได้เร็วแล้วเงินมันใหญ่ได้เร็วเขาก็ขายเร็วนะฮะ
ขึ้นกับ V ลง <laughs> ค่ะ
อย่าคิดมากนะครับ
อย่าคิดมาก
เป็นไปตามสภาพก็
ค่ะค่ะ
ขาดทุนหลุดจุด stop loss ก็ขายไปอย่าคิดมากนะฮะ
อืม
อย่าคิดอะไรมากนะฮะ
ค่ะอ่ะ
ซึ่งต่อไปหุ้นคงไม่มีอะไรนะ คงเป็นตามสภาพนะ ตัวไหนขึ้นมาบอกว่าการขึ้นรอบนั้นขึ้นมาเพื่อที่ขายนะไม่ได้ซื้อนะ
เออ
จำได้ไหมครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยใครคิดจะขายหุ้นก็ขายนะฮะ
ให้ขาย ใช่ใช่พี่เคยพูดอย่างนั้นนะคะพี่นิพนธ์
ใช่ ครับ ก็วันที่มันขึ้นอะไรผมพูดนะฮะ
ค่ะค่ะ
เมื่อวานคุณม่อนก็ยังย้ำอยู่ว่าขึ้นมายังยืนยันว่าขายนะผมก็บอกว่าใช่นะฮะ
อ่าใช่ ใช่ใช่จริงๆด้วย
ใช่ก็ใช่จริงๆมันไปได้ไม่ไกลหรือไปก็ไม่ได้ไปทั้งกระดานกระจายซึ่งมันทำให้พอร์ตเราเนี่ยมันไม่ได้ดูสวยงามเลยหรอกนะฮะ
ค่ะ อืม
นี่ก็ต้องว่าไปนะฮะ
ค่ะ ส่วนกลุ่มรับเหมา
ก็ยังไม่ได้บอกว่ามันจะลงมันจะอะไรอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ แต่กลุ่มที่รับเหมาที่ว่าจะมานะคะมาแล้วก็ขายเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ก็ เหมือนก็จบข่าววันนี้เลยนะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เหมือนก็จบเลยนะอยู่ ITD ขึ้นไป935แล้วก็ลงมาปิด815ขึ้นไป 835ขึ้นมา815นี่แสดงว่าจบข่าวเหมือนกันนะ
ค่ะ ยูนิคก็ถอย
ทุกตัวมันเหมือนกันหมดนะฮะอยู่นี้ก็เล่นฟอร์มแบบ volume ใหญ่มาก
ไปดู most active volume ไหม
ดู most active volume ก็จะเห็นได้ว่าตัวแรก BR 12% ปตท
ค่ะ
Advance นี่ก็เป็นตัวซื้อนะครับแต่ก็ AOT ขาย
ค่ะ
PTGG ซื้อก็เป็นลักษณะของการพยุงนะฮะ
ค่ะ
ITD IRPC นะครับเป็นหุ้นเก็งกำไรหมดนะฮะคือไม่รู้จะทำผมว่านะ
ค่ะ แล้วมีสัญญาณตัวไหนไหมพี่อยากได้ตัวแบบเก็งกำไรมีไหมคะ
ตลาดแบบนี้มันเก็งยากนะมันไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นพุ่งมันก็ขึ้นยาวๆเลยอย่างหุ้นไอ้ อะไรนะครับ
ดูแต่ทางนาฏการเงี่ยหูมากเลย
LDC หุ้นโรงพยาบาลนะฮะไอ้หุ้นฟันทันตะใช่ไหมฮะอยากขึ้นก็ขึ้นพรวดไปเลย2
LDC
วันนะฮะขึ้นไปก็ขายนะครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับขึ้นไปก็ขายซะ
เดี๋ยวจิ้มถามพี่นิพนธ์หน่อยสิเมื่อสักครู่ที่พี่นิพนธ์พูดถึงคือ most active value นะฮะแล้วก็ถ้ามา
ครับ
most active volume นะฮะ
ฮะ
ถ้าเราไปดูในตัวของ streaming ตอนนี้นะคะ BR P BTC CCP Jazz นะคะถ้าเป็น
ฮะ
volume
ครับ
มีตัวไหนสวยไหมฮะที่ถามเมื่อสักครู่
ก็มีแจนนะ
Jazz สวยแล้ว CCP ล่ะคะ
มีแจนที่รักษาอยู่อีกตัวอะไรนะ
CCP
CCP มันก็เป็นหุ้นเก็งกำไรนะ
อ่ะก็นี่แหละเก็งกำไร
อ๋อมันก็เหมือนจะแท่งเดียวเลิกก็ป่ะ
ไม่รู้ <laughs> ถามเทคนิคพี่
หรือไม่อาจจะมีแท่งหนึ่งแต่ท่านี้น่าจะเป็นแท่งเดียวเลิก
อ๋อแท่งเดียวเลิก
คือตอนนี้มีหุ้นแบบแท่งเดียวเลิกนี่เยอะมาก
อ๋อถ้าอย่างนี้เดี๋ยวดูหน่อยนะขอดูหน่อย
มาแบบเนี่ย CCP มีแท่งหนึ่งแท่งใหญ่เลยแล้วก็อ่ะพรุ่งนี้เลิกละ
อ๋อ
เป็นลักษณะแบบเนี้ย
มันเริ่มมาเทิมเลย
ใช่ แท่งเดียวอ่ะแล้วก็เลิกแล้วก็ค่อยๆสไลด์ลง
นอนมาแล้วพรวดเหมือนตื่นขึ้นมาล้มนอนต่อป่ะ
ใช่ แล้วก็ล้มลงมานอนใหม่ <laughs>
<laughs>
งั้นมันไม่ได้บอกสัญญาณอะไรว่ามันเป็นสัญญาณซื้อนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในแนวโน้มตลาดใหญ่มันอยู่ในแนวโน้มลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นสภาพแบบเนี้ย มีทุกวันเนี่ยฮะแต่ไม่ถึงว่าเราก็อยากจะรู้ว่าพรุ่งนี้ตัวไหนไง
อ๋อ
อันนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ไหมเราสามารถรู้ได้ถ้าเราจะเป็นคนทำเนี่ยเราจะรู้
ค่ะก็นี่ พี่สแกนยังไงไหมไอตัวที่เขาสแกน
มันไม่เจอทางเทคนิคมันไม่เจอนะอันนี้มันต้องถามคนทำเลย
ที่เขาสแกนกันน่ะที่เขาบอกสแกนหุ้นเจอ
โอ้เขามั่วเขาไม่จริงเขาบอกสแกนเจอไม่จริงผมยืนยันว่าไม่จริงเขาต้องไปรู้กับคน
อ้าวเอสเพนอะไรที่เขาสแกนกันน่ะ
ไม่ใช่สแกนกรรมแบบนั้นนะมันคือมันต้องมีสัญญาณจริงๆเป็นแนวโน้มแต่หุ้นแบบขึ้นวันเดียวแบบนี้นะมันสแกนไม่เจอ
<laughs>
คือเขาต้องรู้กับทำไง แล้วก็ทำเป็นว่าเอ้ยฉันแบบว่าสแกนหุ้นเจอพวกรู้ทุกตัวเลยจะขึ้นจริงๆอ่ะเขารู้จักกับคนปั่นหุ้น
เอา แล้วระบบพี่นิพนธ์ไม่มีหรอ
เราไม่ได้ปั่นหุ้นเนี่ย
อ๋อ
เราไม่ได้เป็นพวกปั่นหุ้นเนี่ย
ก็บอกสแกน
แต่พวกปั่นหุ้นเนี่ยเขาจะรู้แล้วก็เอาเทคนิคมาอ้างนึกออกไหมฮะ
เออ
คือหุ้นเนี่ยเราสามารถไปดูได้เลยว่าตัวไหนมันเข้าระบบเทคนิคไม่เข้าระบบเทคนิคนะฮะ
ค่ะ
อย่าง CCP เนี่ยมันไม่ได้เข้าระบบเทคนิค
อ่ะมีตัวของพี่ไหมล่ะ
เราช่วงนี้ก็
หาสักตัวสิ
volume แบบนี้มันพูดยากนะ
อืม
volume แบบนี้มัน
ค่ะค่ะ
เราไม่สแกนหรอก
ไม่สแกนหรอก
สแกนไปก็เป็นกรรมเดี๋ยวก็โดน
<laughs> เดี๋ยวโดนกรรมอ่ะสแกนกรรมเลยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวโดนกรรม ใช่ ถึงแก่กรรม
<laughs> ค่ะ
แต่มาระวังกันไปดีกว่าจะเล่นน้อยๆไปนะฮะ
ค่ะค่ะ เออ เอพี่นิพนธ์นะคะขออนุญาตเข้าไปดูกราฟเทคนิคทางด้านเซตพี่นิพนธ์ช่วยอธิบายนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ก็เซตนะครับ
อยากได้ความรู้จากพี่ตอนนี้
ขอเซตนะครับ
ค่ะค่ะขอเข้าไป
เซตแล้วก็การ rebound ขึ้นมานะฮะแท่งนี้เป็นแท่งแดงแท่งที่2นะครับแล้วก็
ดูแท่งกับพี่นิพนธ์นะคะ
หลุด low ของเมื่อวานด้วยนะฮะ
ค่ะค่ะ
แท่งนี้ก็บอกว่าสองแท่งนี้ไม่ดีละเพราะนั้น
อืม
โมเมนตัมเดี๋ยวดูโมเมนตัมนิดนึง
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
โมเมนตัมก็ยังบอกว่าอ่อนลงละจากที่ขึ้นมา3วันเนี่ย
ค่ะค่ะ
อันนี้วันที่เมื่อวานวันหนึ่งวันนี้วันที่5แล้วเนี่ย
อืม
เริ่มหมดแรง
ค่ะ
นะครับเริ่มหมดแรงนะครับ
อาการหมดแรงมันอาการแบบไหนพี่แบบไส้บนไส้ล่าง
มันเป็นแท่งแดงเลย
แท่งแดงแบบแดงครึ่งหนึ่งไหมหรือแดงตรงฐาน
แท่งแดงเลยเป็น แบบแท่งแดงแต่ก็ยังไม่ได้กว้างเลยมากมาย
เป็น hammer เป็นอะไรยังไงไหม
ใช่ก็บอกว่า ก็ยังสามารถที่จะทรงตัวถ้าทรงตัวอยู่เหนือนะครับ1487นะครับใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง 487ก็ยังสามารถที่จะขึ้นต่อไปได้เป็นรายตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ1487 ค่ะ
แต่ถ้าหลุด1487ลงมาโดยเฉพาะนะครับถ้าหลุดตัวสำคัญเลยก็คือ
หลุด หลุดแล้วหลุดแล้ว
1480เนี่ยหลุด1480เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คงแบบลงอ่ะจะลงละ
อืมค่ะลงหนักอ่ะ
คือเราดูเทรนด์เราดูเทรนด์เป็นหลักก่อนเทรนด์ยังเป็น
ค่ะ
downtrend
ดาวอยู่นะฮะอยู่
downtrend ก็ดูว่าไอ้หัวสูงเดิมมันย่อลงมาไอ้จุดต่ำเดิมมันก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะไอ้นี่เขาเรียกว่ายังเป็นขาลงอยู่
ไอ้หัวสูงตรงไหนนะ ค่ะค่ะ
ตราบใดถ้ายังไม่ชนะหัวสูงเดิม 1,520 เนี่ยนะก็จะถือว่าเป็นขาลง
1,520 อ๋อค่ะค่ะพี่
นะครับ เราต้องทำตามเทคนิคมันนะฮะ
อืมอืม
แต่เนื่องจากว่าการลงของมันเนี่ยมันไม่ได้ลงลักษณะว่าเป็นแนวโน้มลง นะครับมันเป็นลักษณะของไซด์เวย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือมันรู้ bottom แล้ว 1,375 นะครับ
อ่ะอันเก่าเมื่อปีที่แล้ว
นั้นนะมันรู้แล้วตรงนั้นมันเป็น bottom อยู่นะฮะ
ต่ำสุดตรงนั้น
แล้วก็มันลงมากระแทกที่แถวๆเนี้ย 1,460 ถึง 1,480 บาทหลายครั้งแหละซึ่งมันไม่หลุดลงไป
ค่ะ อ๋อแนวรับแข็ง
อันนี้ก็ถือว่าแถวนี้มันเป็นแนวรับอยู่
ค่ะ
แนวรับนี่ไม่ถึงว่าถ้าหลุดลงไปแล้วมันก็จะลงไปเละเลยนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันยังไม่หลุดนะฮะส่วนการขึ้นของขึ้นมารอบนี้ก็คือว่า2วันนี้ก็เป็นทรายที่บอกว่ามันการขึ้นรอบนี้มันอาจจะจบ
ไอ้ 148 อ๋อ
ไม่ถึงว่ามันจะขึ้นต่อไม่ไหวแล้วนะครับ
อืม
แต่เนื่องจากมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ลบมากๆนะฮะมันก็สามารถที่จะลงไปแค่ตามปัจจัยทางเทคนิคซึ่งมันก็จะค่อยๆลง เว้นแต่ว่ามันมีอะไรข่าวร้ายๆนะฮะปัจจัยลบๆนะฮะ ปัจจัยลบนี่แล้วแต่เขาจะมาอ้างกันนะ
ค่ะค่ะทีนี้อาการที่กำลังค่อยๆลงเราต้องปรับพอร์ตกลยุทธ์คือ
ใช่แล้วก็ตัวไหนมันขึ้นมาเราก็ขายไปเราอย่าไปคิดมาก
อ่า นะคะคุณผู้ชมคะ
ถ้าเรามีเงินสดอยู่แล้วสักครึ่งพอร์ตเราก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพอร์ตเรามันเต็มไม่มีเลยนะ
ค่ะค่ะ ก็ต้องเคาะออก
เราก็ต้องขาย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 ออกไปตัวที่มันขึ้นในตัวที่ลงอย่าไปขายนะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่ามัน
อ๋อ
ตัวที่ลงมาแล้วอย่าไปขายอย่างบางตัวมันลงมาจนต่ำต่ำต่ำจนไม่รู้จะทำอะไรอย่างสผเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ติด170ลงมา 100ไปขายได้ยังไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับราคามันก็คงจะอยู่แถวๆเนี้ยแต่มันจะลงไป80เนี่ยมันก็ลงไปไม่เยอะแล้ว
อ๋อ 20 บาทนะ
มันลงมา70 บาทเรายังทนได้เลย
โอ้
20 บาทก็ไปซื้อเฉลี่ยเอาแล้วกัน
ค่ะ
กลยุทธ์มันต้องเปลี่ยนนึกออกไหม
ค่ะ
มันต้องเปลี่ยนอย่างไม่ใช่ว่าติด170จะมา short 100ลงไปซื้อ80อันนี้มันไม่ใช่ละ
ค่ะอ่ะ
ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะ
ค่ะค่ะวิธีของพี่นิพนธ์ที่อธิบายพอเห็นภาพนะคะพี่นิพนธ์คะ
ครับ
ภาพที่พี่นิพนธ์พูดถึงตัวแท่งเทียนเมื่อสักครู่บอก 2แท่งแล้วก็ไอ้แท่งที่2ที่จบวันนี้ก็ยังโลไปนิดหนึ่งจาก 1487
ครับ นะฮะ ก็เรียก ใช่ใช่
จี๊ดหนึ่งนะคะ
ใช่แต่ข้างบนเนี่ยมันเขี่ยหายนะเมื่อเช้าอ่ะ
ตัวนี้ก็ เขี่ยตรงที่1496
มันเขี่ย 1496.17นะฮะ
17
แล้วเมื่อวานมัน1494.96คือมันเขี่ยหายนะ
เขี่ยไฮข้างบนแต่ว่าปิดโล
แต่ข้างล่างมันก็มาเขี่ยโลเหมือนกัน แสดงว่ามันก็คือเสมอถูกไหมฮะ
อ๋อ เสมอ
เสมออยู่ก็มันก็บอกว่าพรุ่งนี้จะเอายังไง
ค่ะทีนี้
นะครับ
ถ้าไม่เอายังไงในส่วนของฟีเจอร์จะเอายังไงคะตัวถ้าเป็นลักษณะนี้
ฟิวเจอร์นั่นก็อยู่ลงมาเนี่ยเมื่อเช้าเราบอกแล้วว่ามันขึ้นไปแถวๆนั้นอ่ะ
ค่ะ
แถว969นะครับแล้วก็มันก็จะลงอ่ะอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
มันทำ
ค่ะ
ABC เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอธิบายคือเมื่อวานเนี่ยเมื่อมันปิดหลุด961.8นะครับเมื่อวานมันปิดนะครับเมื่อวานปิดที่ 960.6 เนี่ยแสดงว่ามันจะทำ ABC นะฮะแสดงว่าที่ลงมา 908 เป็น A แล้วเด้งขึ้นไปเมื่อเช้าเนี่ยเป็น B นะฮะไปลงทำ C อยู่นะครับ
ค่ะ
C เนี่ยก็น่าจะอยู่ใน 960 นะฮะโดยห้ามหลุดนะฮะห้ามหลุด 956 956.4 นะครับแสดงว่าตรงนี้ก็ยังเป็น flag ขาขึ้นได้อยู่นะครับโดย การหลุดต่ำกว่า 960.6 นี่ไม่เป็นไรแต่ห้ามหลุดเยอะนะหลุดได้จะมากพอยเดียวนะฮะ แล้วก็สำคัญเลยก็คือว่า ถ้าหลุด 960 959.9 ลงมาเนี่ยนะแล้วก็มาหลุด 956.4 แสดงว่าเป็นขาลงเลยเพราะฉะนั้น 956.4 เป็น 96.3 เป็นสัญญาณ short นะฮะ ก็ short ลงไปเลยถ้าหลุดก็คือ short ลงไปเลยแสดงว่าการ rebound รอบนี้จบแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็จะลงไปก็ไปดูที่ 945 ใหม่
อืม
นะครับซึ่งถ้าดูตามแบบนี้ก็คือ นะก็น่าจะ หลุดนะถ้า
อืม
ผมพูดหมายถึงว่าถ้าหลุดตั้งแต่วันนี้นะครับและพรุ่งนี้ลงต่อเลยเนี่ยโอกาสที่ตลาดที่ขึ้นมาจะจบแล้วก็มีเป็นโอกาสเป็นเกิน 50% แล้ว
ซีรีส์อยู่นะคะ
ทั้ง CDU ทั้งเซ็ตทั้งหุ้นแบงก์อะไรพวกนี้ก็จะลงหมดนะ
อ๋อค่ะค่ะ อืม ก็ถ้าพรุ่งนี้ตลาดวันนี้ถ้าตลาดปิดที่เท่าไหร่นะถ้าหลุดถ้า
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมากดช่วงท้าย
อ๋อ ยังเสมอกันอยู่
มันมากดแค่ราคาปิดตอนก่อนปิดมันยังเขียวอยู่ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีวอลุ่มมากดตอนปิดตลาดอันนี้ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่ต้องไปนับมันเพราะว่ามันเกิดแค่ช่วงปิดตลาด
ค่ะ
นะซึ่งมันไม่นับนะฮะ
ไหนพี่บอกว่าให้นับตัวเลขตอนปิดตลาด
คราวนี้เราดู TFEX ไม่หลุด 960นะฮะ
อ่า 960นะคะ
ก็ไม่หลุด 960.8 ก็ TFEX ก็ยังเป็นตัวที่บอกว่า
ค่ะ
เอาละ ยังไม่หลุดนะไม่ถึงว่าเซ็ตยังไม่หลุด1488นะ
ค่ะ
ยังไม่หลุดก็ยังประคองอยู่ได้อยู่
เหมือนเมื่อวานเลยนะนิดหน่อยตัวซีรีส์ยูไม่หลุด
ใช่
6 6 9 659
ใช่มันตลาดแบบนี้เวลาวิธีเล่นนี่คือว่าเช้าเวลามันเปิดขึ้นมาแล้วมันขึ้นไปให้ short
ค่ะ
คือให้ขายหุ้นแล้วก็พอเย็นลงมาเงี้ยให้ซื้อคืน
ค่ะ
นะครับ เพราะจะมีคนบางคนที่เขาเล่นหุ้นโดยที่เขาไม่มีเงินนะฮะ
ค่ะ
แต่เขามีวงเงินเล่นเขาก็ซื้อเข้าไปตอนเช้าใช่ไหมครับ
อืมอืม
นี่ถ้าเราอยากเล่นหุ้นให้มีให้กำไรในตลาดแบบนี้ไปหาเงินมาสักก้อนนะซื้อตอนปิดตลาดเนี่ยแล้วตอนเช้าก็ขาย
ค่ะ
ลองเปลี่ยนใหม่แต่ถ้าไม่มีเงินเลยมันไม่มีทางหรอก
ค่ะ
นะครับคือเรามีเงิน100,000เอาเงินมาวาง150,000ซื้อได้ล้านหนึ่งตอนเช้าเราก็ซื้อไปใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็พอตอนเย็นก็ถูกบังคับว่ายังไงก็ต้องขายเพราะไม่มีเงินจ่าย เราลองเปลี่ยนใหม่ไปหาเงิน150,000มาสินะฮะ
อ๋อ อืม
เราก็ซื้อครับ
150,000
ซื้อแล้วก็ แต่มันก็ซื้อแบบข้ามวันไม่ได้เขาเล่นแค่150,000นะฮะ ซื้อแค่ 150,000แล้วก็พอ้ข้ามวันก็ขายไปมันกำไร10,000เว้ยใช่ไหม
ได เออก็ได้อ่ะ
มันดีกว่าเงิน150,000แล้วมาซื้อร้านแล้วขาดทุนทุกวันเนี่ย
10% น่ะ เออนั่นแหละ
ลองเปลี่ยนใหม่
ค่ะ
ว่าซื้อตอนปิดตลาดไหมแล้วขายตอนเปิดตลาดไหมตอนเช้าๆวันไหนเปิดโดดก็ขายเงี้ย
ค่ะค่ะพี่อืม
นะครับมันจะมีทุกตัว
อืมค่ะ
มันมีทุกวันเนี่ยนะฮะ
ค่ะก็นี่เมื่อกี้ที่เรียนรู้กับพี่นิพนธ์เรื่องกราฟทางด้านเซตนะคะก็เป็นภาพค่อนข้างง่ายนะคะพี่นิพนธ์ที่เราจะดูทางนะคะ
ครับ
ค่ะในจุดนี้
ผมคิดว่าตรงที่1460นะไม่ใช่ bottom นะ
ค่ะค่ะ
ในการดูเทคนิคของผมนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ bottom มันยังมี double bottom หรือว่า low ต่ำกว่านั้นอีก นะครับในระยะต่อไปเนี่ยมันจะขึ้นนะครับ
อืม
ไม่อยากจะพูดว่ากี่วันนะฮะ
ค่ะ อืมก็ดีนะ
เดี๋ยวมันจะแม่นไป
ก็เรียนรู้ข้อมูลกับพี่นิพนธ์
ใช่ บางคนบอกว่า
<laughs> ทุกวัน
มันเล่นตามข่าวไม่ใช่หรอกถ้ามันจะลงเดี๋ยวมันมีข่าวมา support การลงเอง
ค่ะค่ะ
โดยที่ทุกคนก็แบบว่า หลงไปว่ามันลงเพราะจีนนะ
ค่ะ
มันลงเพราะจีนมันลงเพราะอะไรนะเพราะไอ้เรื่องกรีกนะฮะถามจริงๆแล้วมันใช่เหรอ ทุกคนก็พูดกันไปพูดกันมานะฮะแต่จริงๆถามว่าแล้วตกลงมันใช่ไหมอะถ้าลงเพราะกรีกใช่ไหมครับเอากรีกเขาจบแล้วทำไมไม่ขึ้นไป 1,520 ล่ะ
ค่ะก็รอเนี่ยวันนี้อีกวัน
ใช่ไหมครับ ใช่ถ้าลงเพราะจีนอ่ะวันนี้จีนเขาลงเละอีกก็ไม่ลงต่ออีกอ่ะไม่มันอธิบายได้ยังไงคือ
ค่ะ อ๋อ
จะมีคนมาอธิบายการขึ้นลงของตลาดหุ้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะ
ค่ะก็ดูจากตัวกราฟ
มันอยู่ที่มันมีเงินไหมล่ะลองเงินเข้ามาแสนล้านเนี่ย
หน้าตักหน้าตักสู้
แล้วจีนไม่ดีผมถามว่าหุ้นไทยขึ้นไหมฮะ
อืม
ตั้งวายุภักษ์200,000 ล้านเนี่ยผมว่ามันขึ้นไปอย่างน้อยก็300 จุด
อืม
ใช่ไหมครับ
โอ้ยจะเอาเงินที่ไหนล่ะ
เอาเงินที่ไหนมาไงคือถ้ามีเงินมันก็ขึ้นนี่คือเทคนิคไงฮะเทคนิคมันไม่ได้พูดถึงว่าข่าวเลย
ค่ะโอ้ค่ะ ค่ะค่ะ
มันไม่พูดมันพูดถึงว่าถ้ามีเงินหุ้นขึ้นถ้าไม่มี
ค่ะ
นะครับหุ้นก็จะลง
อ่า
นะครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะ4+1ที่นักลงทุนถามถึงนะคะ ก็เริ่มสิงหานะคะพี่นิพนธ์อันนี้เป็นอุ่นเครื่องให้กับทางพี่นิพนธ์ในช่องออกอากาศนะคะซึ่ง
ครับ ครับ
step by step ที่พูดถึงก็มีความน่าสนใจนะคะก็เรียนรู้กันไปนะคะแล้วก็จะรู้เองในที่สุดนะคะพอเรียนรู้เรื่องหาเงินนี่มันไม่ยากเลยนะคะเรียนรู้ปั้งแล้วก็ลงทุนปั้งเข้าใจปุ๊บเลย
แต่มันต้องรู้เอง
<laughs> ค่ะแต่จะเสียหรือได้นี่ไม่รู้นะ <laughs> ค่ะค่ะ
แต่มันต้องรู้เองนะ ถ้าไม่รู้เองเนี่ยมันจะคอยถามคอยฟังเนี่ย
ค่ะ
เทคนิคไม่สามารถที่คอยถามคอยฟังได้เพราะว่าการใช้เทคนิคของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะบางคนเล่นเอาไว้เล่นสั้นบางคนเอาไว้
อืม ค่ะ
long term
ค่ะ ค่ะ
บางคนเอาไว้เล่น medium term นะฮะเพราะฉะนั้นการใช้ของเทคนิคเนี่ยมันใช้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราฟังนักเทคนิคหรือนักวิเคราะห์ที่ออกช่องคุณม่อนแต่ละคนเนี่ย
เขาก็มีทางของเขา
คุณต้องถามด้วยว่าเขาใช้ time frame อะไรที่เขาบอกแนวรับแนวต้าน
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันคนละเรื่องหมดเลยนะ
ค่ะค่ะ
เล่นเก็งกำไรหรือเล่นสั้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ผมเนี่ยผมจะพูดตามภาวะตลาด
อ่า
นะครับว่าตลาดแบบนี้มันเป็นตลาดยังไงนะครับเป็นแนวโน้มที่เป็นระยะสั้นกับระยะกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับระยะกลางยังเป็นลงระยะยาวของตลาดหุ้นไทยเป็นขาขึ้นอยู่
อืม
แต่ระยะกลางเป็นลงนะฮะเรียกว่าระยะกลางส่วนระยะสั้นก็คือเป็นไซด์เวย์
ค่ะได้ ค่ะ ค่ะถ้าได้มีโอกาสสำหรับนักลงทุนที่ฟังพี่นิพนธ์เรื่อยๆนะก็อาจจะมี
นะครับ
เราอาจจะเริ่มอะไรสักอย่างเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อก่อนที่จะถึง4+1กับพี่นิพนธ์นะคะถ้ามีโอกาสนะคะ
เป็นยังไงนะฮะคุณม่อน
ค่ะก็อยาก begin again หรือ born
อ๋อ
again หลังจากที่ตายแล้วก็อยากรู้อะไรที่ทำให้ไม่ตาย
เอาแบบว่า
<laughs> หรือติดดอยอะไรเงี้ย
เรียนวันเดียว
ค่ะ
เทคนิคง่ายๆ
ค่ะเอาแบบที่ระยองนะเอาแบบนั้นละ
อ๋อแบบที่ระยองที่คนฟังแล้วว่าอ๋อมันเป็นงี้เองเหรอ
อ่าฮะ
ก็
คืออย่าเอากราฟอะไรเยอะแยะนะพี่นะอุ้ยเวียนหัวม่อนเข้าใจนะพี่ที่ไประยองก็เป็นพี่ที่มีตังแต่แบบ
ไม่เยอะ อ๋อเอาแบ บว่าแม่บ้านก็เข้าใจกราฟได้เอางั้นไหม
<laughs> เอาแบบนั้นแหละเอาแบบนั้นแหละ
เอาง่ายๆงั้นไหม
แม่บ้านแม่บ้านเออเออใช่ใช่
แล้วเอาไปใช้เป็นอาวุธในการที่จะแบบว่าจะรู้ว่าจะขายตรงไหนอ่ะ
ค่ะค่ะ เออเออเออค่ะ
แล้วเลิกถามแนวรับแนวต้านเลย
เออกราฟไม่ต้องแล้วนะ
ใช่
หมื่นหมื่น
<laughs>
<laughs> เอาแบบเออแม่บ้านถูกต้องแล้วพี่
มันก็เป็นเทคนิคเนี่ยกราฟเทคนิคเนี่ยนะฮะแต่แบบว่าเรียนแบบง่ายๆ
ค่ะ อืม มาแล้ว
แล้วเอาไปใช้แบบง่ายๆไม่ต้องไป อะไรนะไม่ต้องไปแมสดีไม่ต้องไปอะไรกับใครทั้งนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ <laughs> นี่ที่ม่อนถามพี่นิพนธ์ก็
ไม่ต้องเลย
basic นะเมื่อกี้อะไรเนี่ยแทงที่คุยกัน
เส้น ไม่ต้องลากเลยไม่ต้องลากเส้นไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อ่า ค่ะเอา
แต่รู้ว่าจะขึ้นจะลงอ่ะรู้ว่าตรงนี้ต้องซื้อรู้ว่าตรงนี้ต้องขายโอเคไหม
เอา ขอสักแค่วันเดียวนะ
วันหนึ่งเอาว่ารู้ว่าตรงนี้ bottom ละตรงนี้เป็นหัวต้องขายละตรงนี้ต้องขายตรงนี้ต้องซื้อเอา
<laughs> ค่ะ อ่าได้ begin เรียกว่า begin again ก็แล้วกันเพราะว่ามันอยู่วงมานานแล้วแหละนะฮะก็อยากรู้แค่นั้นแหละพี่ที่
ง่ายๆ เอาว่าสอนแบบง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆเรารู้ว่าตรงนี้ต้องซื้อ
ค่ะค่ะ ขออย่างนั้นแหละค่ะพี่
แล้วตรงนี้ต้องขาย
ค่ะ
เอางี้แบบง่ายๆใช่ไหม
นะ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 
สักวันหนึ่งไหม
<laughs> ขอวันเดียวนะพี่
สักวันหนึ่ง
<laughs> เจอนะคะเพราะเรายังไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะฮะ
ก็คุณป้อนก็ลองจัดมาแล้วกัน
ค่ะได้ค่ะพี่นิพนธ์
นะครับวันหนึ่งก็สักวันเสาร์ไหนสักวันหนึ่งก่อน 4+1 ได้อันนี้ก็เหมาะกับคนที่แบบว่าไม่รู้เทคนิคเลยก็มาเรียนได้ใช่ไหม
ก่อน 4+1นะขอสักหน่อยจะได้ นะรอดชีวิตหน่อย ชื่ออันนี้มัน
หรือจะเป็นพรีก่อนเข้า4+1ก็ได้ไหม ผมได้สองอย่างเลยไง
ก่อนได้ Begin Again นะ
ฮะได้
ขอสักหน่อยกันละกันถ้าโทรไปหา เจ้าหน้าที่ก็บอกที่พี่ม่อนบอกแค่1วันนะคะกับเริ่มต้นกับพี่นิพนธ์นะที่เบอร์ 0864902823 นะคะ
จะเป็นประมาณช่วงไหนครับคุณม่อน
ไม่รู้เหมือนกันเอา
จะไม่ทราบเหมือนกันแต่เป็นต้นเดือนหน้าแล้วกัน
รวมกันก่อนครบแล้วเอางั้นแหละ
โอเค
นะคะพี่นิพนธ์นะคะลองดูคุณผู้ฟังคุณผู้ชมพอดีดิฉันพูดแล้วถามคุณนิพนธ์นะคะก็เลยได้ไอเดียตรงจุดนี้อ้อมถ้าเรามองแบบที่คุณนิพนธ์พูดแบบเมื่อกี้มันง่ายๆแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าจะต้องเป็นเลยแต่ว่าให้มันรู้สิ่งที่เรารู้แล้วการที่เราจะพัฒนารู้ต่อไปมันก็จะได้แบบเป็นทางไปเรื่อยๆได้ดีกว่าที่ไม่รู้อะไรเลยที่ฉันพูดถึงนะคะก็อยากแบบได้ที่พี่นิพนธ์บอกนั่นแหละนะคะก็สอบถามรายละเอียดไปที่เบอร์ 0864902883 รวมกันก่อนนะคะสำหรับเรื่องราวของ Begin Again นะคะในเรื่องราวของเบสิกพื้นฐานข้อมูลการลงทุนไม่มี
สรุปว่าเดือนหน้าผมจะมี Begin Again ก่อน
ค่ะ
แล้วก็4+1
ใช่ค่ะ
ตอนช่วงปลายเดือนใช่ไหมครับ
ค่ะขอหน่อยนะเผื่อ
อ๋อได้
จะได้เป็นทางให้กับนักลงทุนที่ไม่รู้เทคนิคเลย
ก็ผมก็ต้องเหนื่อยไปทำสไลด์อีกสิเนี่ย
ค่ะค่ะ
เพราะนี่ไม่เคยสอนใครเลยที่ไหนแบบเนี้ย
ขอแบบที่ระยองนั่นแหละ
ปกติจะเปิดกราฟแล้วสอนเนี่ย
ฮะ
อันนี้ต้องมีหนังสืออะไรให้ไหม นิดหน่อย
ไม่รู้นี่เพิ่งคิดได้กับพี่นี่แหละเอาแบบระยองนะคะพี่นิพนธ์
ได้
เนี่ยที่ดิฉันนึกถึงตอนนั้นเอาแบบระยองเลย
เห็นแล้วยอนนี่พูดถึงกันเยอะนะ
ใช่
วันนั้นสอนดีหรือไงนี่ไม่ได้อัดเทปอะไรไว้เลยไม่รู้ว่าพูดอะไรไปบ้าง
ชอบ <laughs> ค่ะได้ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ